Welcome to Nopadol's Story Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับก็เช้าวันอาทิตย์นะครับจะเป็นกิจกรรมที่ทำมาตั้งแต่ Nopadol's Story เปิดใหม่ๆเลยก็ได้นะครับ เกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ก็คือการอัปเดต Personal OKR ส่วนตัวของผม ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการที่อยากให้ท่านลองอัปเดตของท่านเองนะครับ เราจะได้ก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ ไม่ว่าจะถึงหรือไม่ถึงก็ตามนะครับ การอัปเดตเนี่ยมันจะเป็นตัวผลักดันที่ทำให้เราก้าวหน้ากว่าการที่ไม่อัปเดตแน่นอน อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ กับ อันที่ 2 คือการตอบคำถามนะครับ ซึ่งนับวันก็มีหลายท่านได้เขียนคำถามต่างๆเข้ามานะครับ ผมก็ไม่ได้เคลมหรือไม่ได้การันตีว่าผมจะตอบได้ทุกข้อนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคำถามที่อาจจะเป็นการขอความคิดเห็น หรือว่าอาจจะเป็นการขอความรู้ต่างๆ ถ้าผมตอบได้ผมตอบเลย ถ้าเป็นความคิดเห็นผมก็จะเล่าความคิดเห็นส่วนตัวให้ ถ้าอะไรตอบไม่ได้ก็จะบอกท่านตรงๆนะครับ ว่าอันนี้ผมไม่มีความรู้หรือว่าตอบท่านไม่ได้นะครับโอเค เรามาที่ personal OKR กัน part แรกก่อนนะครับ ผมก็ใช้ไอ้อุปกรณ์ที่ผม สร้างขึ้นมาเองเนี่ยแหละครับไอ้ OKR Diary อ่ะซึ่งหลายคนติดตามถามมานะก็คือหมดแล้วนะครับ ไม่ได้มีแล้วนะครับ ก็ทำมาจำนวนจำกัด แต่ว่า ก็สำหรับผมนะ ผมใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ มาดู Objective ข้อที่ 1 ของผมกันนะครับ ก็คือผมตั้ง Objective ไว้ว่าผมอยากมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คราวนี้คำว่ามีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยมันแปลว่าอะไร ก็ Key Result 1.1 คือก็ผลตรวจร่างกายต้องเป็นปกติ 100% ในทุกรายการที่ตรวจนะ ตั้งแต่ week แรกจนถึง week ที่ 6 ในไตรมาสนี้ผมยังไม่ได้ตรวจเลยนะครับ จริงๆมี plan ว่าจะตรวจปลายเดือนพฤษภานี้ครับปลายเดือนนี้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์โควิดสักนิดนึงนะครับ ถ้าโควิดมันยังดูยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ก็อาจจะยังไม่คุ้มค่าที่จะไปโรงพยาบาล ซึ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการติดโควิด แล้วเราติดแล้วเราก็ไม่รู้เนาะก็อาจจะมาติดครอบครัวติดคนอื่นๆได้ ก็พยายามจะยังทำ physical distancing นะครับ ก็คือการ อยู่ห่างจากคนไว้ก่อนเท่าที่จำเป็นนะครับ ก็ตรงนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ Key Result 1.2 คือผมอยากวิ่งให้ได้สะสมในไตรมาสนี้ 600 กิโลเมตรนะครับณ week ที่ 6 เนี่ยผมวิ่งไปได้ 500.6 กิโลเมตรละ อันนี้คือไตรมาสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ 600เนี่ย500เนี่ยมันควรจะถึงตอนปลายพฤษภา แต่นี่เพิ่งวันที่ 10 พฤษภาเองนะครับ ก็เรียกว่าบรรลุไปแล้วเรียบร้อยสำหรับเป้าเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้น 600 เนี่ย ถ้ายังมีลักษณะล็อกดาวน์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าโอกาสถึงของผมเนี่ยสูงมากนะครับนะ Key Result 1.3 น้ำหนักตัวอยากจะลดลงเหลือ 76 กิโลกรัม เปิดไตรมาสนี้มาเนี่ยน้ำหนักตัวผม 79.2 นะครับ แต่ตอนนี้ week ที่ 6 ในไตรมาสแล้วเนี่ยมันขึ้นกลายเป็น 80.2 นะก็ยังขึ้นอยู่นะครับ มีวันก่อนเจอเพื่อนคนหนึ่งนะ ใน Facebook เขียนมาสั้นๆ แต่คมมากบอกว่าไม่ต้องคิดจะลดน้ำหนักหรอกแค่ให้น้ำหนักมันคงที่ก็เก่งมากแล้วนะ ผมยอมรับเลยครับว่าการ work from home challenge สำคัญอย่างหนึ่งคือเรามักจะมีอะไรกินตลอดเวลา คือเวลาผมไปสอนหนังสือข้างนอกนะครับ คือถ้าจะกินจริงๆ ก็จะช่วงเบรกนะครับ หรือช่วงเที่ยงนะ แต่ work from home เนี่ยอย่างตอนนี้ผมอัดพอดแคสต์หรือว่าผมนั่งเขียนบทความ หรือผมนั่งอ่านงานของนักศึกษาปริญญาเอกอะไรเงี้ย มันก็จะมีขนมมีน้ำมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะซึ่ง จริงๆ โทษใครไม่ได้มันต้องโทษเรานี่แหละใจเราไม่แข็งพอนะครับ แต่ก็อันนี้ก็เป็น awareness ไว้นะครับว่าก็จะพยายามนะครับ อย่างน้อยๆ การที่เรา track เนี่ยผมก็ขึ้นมาแค่กิโลเดียวนะ ถ้าไม่ track นี่ป่านจะไปไหนตอนไหนแล้วก็ได้นะครับ มาดู OKR ชุดที่ 2 นะครับ ก็คือ objective ที่ผมเขียนว่าผมอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะครับ Key Result 2.1 สัมภาษณ์ได้ครบ 40 แห่งนะ ตอนนี้จริงๆ ตั้งแต่ต้นปีมาก็ยังไม่ได้มีการสัมภาษณ์เพิ่ม แต่ตอนนี้ผมเริ่มขยับแล้วนะครับ ก็คือให้ทางผู้ช่วยวิจัยเนี่ย ได้เริ่ม สตาร์ทหรือเริ่มต้นการสัมภาษณ์นะครับ เพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยผมก็ติดต่อท่านหลาย ๆ ท่านเลยที่ท่านกรุณาส่ง ข้อความมา ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ ถ้าบริษัทไหนหรือองค์กรไหนใช้ OKR มาเกิน 6 เดือนแล้วเนี่ย ผมรบกวนนิดนึงช่วย inbox มาบอกผมนิดนึงนะครับ จะขอเวลาสัมภาษณ์ท่านนะครับ จะให้ทางทีมผู้ช่วยวิจัยไปสัมภาษณ์ท่านนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดต่อกลับไป 3 ที่แล้วนะครับ ก็ได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดีทั้ง 3 ที่เลยนะครับ ก็ จะเริ่มต้นเก็บข้อมูล แต่ตอนนี้ยัง stuck อยู่ที่ 20 นะ 40 ภายในไตรมาสนี้ก็มีลุ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผมสามารถหาจำนวนคนให้สัมภาษณ์ ได้ครบหรือเปล่าด้วยอันนี้คือ challenge อย่างหนึ่งนะครับ 20 ที่แรกเนี่ยต้องเรียกว่า พอจะมี connection พอจะมี contact ก็พูดคุยได้ แต่ 20 ที่หลังเนี่ยอาจจะต้องขอความกรุณาท่านที่ฟังผมอยู่นะครับ แล้วท่านมีข้อมูลที่แชร์ได้นะครับ ผมคงไม่ไปถามว่า OKR ท่านได้ค่าเท่าไหร่อะไรไม่ใช่แบบนั้นจะเป็นการถามการใช้ concept ต่างๆ ในการใช้วิธีการก่อนใช้ OKR หลังใช้ OKR อะไรประมาณนี้นะ Key Result 2.2 ตีพิมพ์ผลงานสะสมตั้งแต่ต้นปีให้ได้2 paper นะครับ ส่วนตัวตอนนี้ทำไปได้แล้ว1 paper แล้วก็อีก paper หนึ่งกำลังส่งไปแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาในไตรมาสนี้อาจจะเริ่มเขียน paper ที่ 3 นะครับ เพราะว่าก็ต้องเตรียมตัวไว้สำหรับ ไตรมาสถัดไปนะครับ ผมกะว่าทั้งปีผมอยากได้สัก3 paper ตีพิมพ์นะครับ Key Result 2.3 คือตีพิมพ์หนังสือสะสมได้ 2 เล่ม part นี้จะเป็น part ที่ผมยัง stuck อยู่นะครับ น่าจะสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะเริ่มต้นกลับไป work out ใน part นี้ ตอนนี้ก็เล่มที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ ส่งไปที่สำนักพิมพ์แล้ว เล่มที่2เนี่ยผมเขียนว่ากำลัง edit อยู่ ก็กำลัง edit อยู่ แต่ว่าไม่มีความก้าวหน้าเลยในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ก็ลังเลระหว่างเขียน OKR ภาษาไทยกับ OKR ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษเขียนเสร็จแล้วนะครับ แปลมาจากเล่มที่ผมมีนั่นแหละ แต่ว่าต้อง edit อีกนะครับ ภาษาอังกฤษต้องใช้เวลานิดนึง ภาษาไทยก็มีอะไรหลายอย่างที่อยากเขียนนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ OKR ชุดสุดท้ายผมเป็นชุดของการเป็นคน Objective คือการเป็นคนดีและเก่งขึ้นนะครับKey Result 3.1 ผมอยากบริจาคเงินสะสมให้ได้ 60,000 บาทอ่ะ ตรงนี้เนี่ยตอนเริ่มไตรมาสสะสมคือสะสมตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตอนเริ่มไตรมาสมาเนี่ยผมบริจาคไปแล้ว 30,000 บาท ตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ปี 2563 นะครับ พอไตรมาสที่2เนี่ยผมก็พูดว่ายังไม่ได้บริจาคเพิ่มเลยนะ เพราะว่างานที่ผมหนังสือที่ผมอ่าน ผมก็ยังไม่ได้ไปทำบุญอะไร หรือว่างานที่ผมได้ ทำ Book Coin Book Club ที่จัดเดือนละครั้งนะครับ ที่มันมีเกณฑ์เก็บเงินแล้วหักค่าใช้จ่ายแล้วไปทำบุญทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้ทำเพราะว่ามันไม่ได้เป็น face to face นะครับ เป็นออนไลน์ก็ไม่ได้คิดเงินอะไรนะครับ ก็ดูกันได้ฟรีนะ ก็เลยมีโอกาสเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าใครจำได้ Nopadol's Story ผมยังพูดเลยนะครับว่าอยากจะทดลองไลฟ์แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสทดลองไลฟ์จริงๆนะครับ คือคิดก่อนแค่เดือนสัปดาห์ไม่ใช่เดือนหรือสัปดาห์ คิดก่อนแค่ชั่วโมงเดียวเอง คือวันนั้นเนี่ยตอนเย็นผมก็นั่งมองกองหนังสือนะบอกว่าจริงๆเนี่ยเราน่าจะเอาหนังสือเนี่ยไปประมูล จริงๆผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ผมทำเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ก่อนทำเป็นแบบไปโพสต์เฉยๆอะนะ แต่คราวนี้นั่งคิดบอกเดี๋ยวเราลองไลฟ์ดีกว่าว่าเราอ่านอะไรในช่วงล็อกดาวน์ถ้าใครยังไม่ได้ฟังไลฟ์นี้เข้าไปในเพจ Nopadol's Story นะครับผมมีไลฟ์อันนี้ค้างอยู่นะครับ ไม่ได้ลบอะไรเข้าไปดูได้ ผมก็เอาหนังสือที่ผมอ่านในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยมาเล่าให้ฟัง และจริงๆ หลายๆ หนังสือหลายๆ เล่มเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังในพอดแคสต์ของผมแล้วเรียบร้อยแหละ แต่นั่นคล้ายๆเป็นสรุปสั้นๆนะครับ ก็ใช้เวลาชั่วโมงนึงสนุกดีนะครับ ก็ไม่ได้มีคนเยอะมากมายอะไรนะครับ เพราะว่าบอกก่อนล่วงหน้าแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ แล้วก็ไลฟ์เลยนะครับ แต่ก็ต้องเรียกว่าเยอะกว่าที่ผมคิดเยอะนะครับ แล้วก็ หลังจากไลฟ์ผมก็บอกหนังสือทั้งหมดเนี่ยนะยกเว้นหนังสือที่ผมมีลายเซ็นจากผู้เขียนนะนั้นไม่ได้เอาไปประมูล ผมก็บอกว่าหนังสือทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมประมูลนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเอาเงินทั้งหมดเลยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยเนี่ยไปบริจาคผู้ยากไร้นะครับ ก็ทำสำเร็จนะครับ ก็ได้รวบรวมเงินที่ได้จากการไลฟ์ครั้งนี้ ซึ่งก็มีคนมาประมูลเยอะแยะนะครับ บางคนเนี่ยประมูลโอ้โหเยอะเลย เข้าใจว่าอยากจะร่วมทำบุญนั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่งหนังสือไปให้กับคนประมูลเรียบร้อยข้อดีคือหนังสือผมก็จะไปอยู่ในมือของคนที่เขาอยากอ่านจริงๆนะครับไม่อยากอ่านคงไม่มาประมูลเล่มนั้นนะครับแล้วอีกข้อดีหนึ่งก็คือผมได้นำเงินเหล่านั้นเนี่ยไปร่วมทำบุญผู้ป่วยยากไร้โทษทีไม่ใช่ผู้ป่วยยากไร้เป็นผู้ยากไร้ วันก่อนเนี่ยก็ทั้งเห็นทั้งคุณรวิทย์และหลายๆคนช่วยกันทำเนี่ยผมคิดว่าคนละไม้คนละมือนะถึงแม้ว่าเราไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะเนี่ย การที่เราไปชุมชนอะไรต่างๆแล้วก็ไปแจกข้าวแจกน้ำแจกอาหารแจกยาอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าช่วยเขาได้ไม่มากก็น้อยนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่มีกำลังที่จะไปทำในลักษณะนั้นนะครับตอนแรกว่าจะคิดเอ๊ะจะทำยังไงดีเผอิญมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเขียนมาในไลน์กลุ่มบอกว่าแกกำลังจะไปทำอะไรแบบนี้กับชุมชนแถวแถวบ้านแกนะครับผมก็เลยเอารวบรวมเงินทั้งหมดเลยที่ได้จากการไลฟ์ครั้งนี้นะครับแล้วก็ที่มีการเงินสะสมมาส่วนหนึ่งนะครับครบ 10,000 บาทก็ไม่ได้เยอะแยะนะครับแต่ก็คิดว่ามันก็น่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยก็ฝากอาจารย์เข้าไปช่วยทำบุญนะครับให้กับคนยากไร้ที่เขาอาจจะมีปัญหา ในการดำเนินชีวิตเพราะรายได้เขาไม่มีนะครับก็จะมีข้าวมีน้ำมีอาหาร กินนะครับก็ เอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าท่านจะเข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่ก็ตามเพราะว่าท่านก็เป็นส่วนหนึ่งใน Nopadol's Story นะครับก็เลยทำให้ยอดมันขึ้นมาเป็น 40,000 แล้วนะครับก็เป็นไปตามเป้าหมายนะเพราะว่าเดือนละหมื่นอ่ะพูดง่ายๆนะเดือน เมษาได้มาอีก10,000ก็ 40,000 ละเดือนพฤษภาเดี๋ยวก็ต้องหากิจกรรมอะไรทำแบบนี้ผมก็พยายามรีบอ่านหนังสือเพื่อที่จะเอาหนังสือที่ผมอ่านเนี่ยไป ทำบุญอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวคงมีอะไรอะไรหลายอย่างเข้ามานะKey Result 3.2 อ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมให้ได้ 26 เล่มนะครับผมอ่านได้เพิ่มอีกเล่มหนึ่งนะครับก็เป็น 19 เล่มแล้วตั้งแต่ต้นปีนะครับอันนี้เอาเฉพาะภาษาอังกฤษนะภาษาไทยผมไม่ได้ track นะครับ ก็ถือว่า ก้าวหน้าไปด้วยดีนะครับก้าวหน้าไปด้วยดี สุดท้ายนะครับ Key Result 3.3 คนติดตามฟังพอดแคสต์ครบ 40,000 คน จริงๆต้องเรียนแบบนี้นะครับว่า 40,000 เนี่ยเป็นเป้าหมายแบบในระยะยาวจริงๆนะครับ คือต้องบอกว่ามันเป็นเป้าหมายรายปีด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเนื่องจากไตรมาสที่1เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็เลยเอา 40,000 เนี่ยมาเป็นเป้าหมายรายไตรมาสตอนนี้ในวีคที่ 6 ผมทำได้แล้ว 34,349 Subscriber นะครับก็ทุกครั้งนะครับก็เป้าหมายนี้จะไม่เกิดขึ้นได้เลยถ้าเกิด ไม่มีคนฟังนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามแล้วก็ ฟังแล้วก็หลายท่านก็กรุณาช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆในหลากหลายช่องทางนะครับถ้าผมเห็นผมก็จะเข้าไปขอบคุณนะครับถ้าไม่เห็นก็ ขออนุญาตใช้โอกาสการขอบคุณผ่านพอดแคสต์อันนี้ด้วยเลยละกันนะครับขอบคุณมากนะครับ โอเค เราผ่าน part แรกนะครับ ถ้าใครทำ OKR อยู่ ผมเห็นหลายคนเขียนมาให้ feedback มาว่าเนี่ยได้ทำ OKR ตามแบบที่อาจารย์ทำนะครับ ถึงแม้ว่าตัว Objective Key Result มันอาจจะไม่เหมือนผม แล้วมันไม่ควรเหมือนผมด้วย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการมีเป้าหมายที่แตกต่างกันอยู่แล้ว แต่ด้วย methodology ด้วยวิธีการนี้ทำให้ท่านได้หลาย ๆ อย่างเป็นไปตามเป้าหมาย ถึงแม้ว่าหลาย ๆ อย่างไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ OKR ไม่ได้ตั้งเพื่อจะทำให้มัน meet 100%นะครับ ผมอย่างตัวอย่างผมที่ท่านเห็นก็มีหลายข้ออย่างน้ำหนักก็ไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ แล้วก็เดาด้วยนะครับว่าสิ้นไตรมาสจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ตั้งอ่ะ ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ให้กำลังใจนะครับ มา part ที่ 2 จะเป็นเรื่องของการตอบคำถามนะครับ เริ่มท่านแรกเลยนะครับ ก็บอกว่าขอคำปรึกษาอาจารย์หน่อยครับนะครับ ไม่ทราบอาจารย์หาข้อมูลในการทำพอดคาสต์จากแหล่งใดบ้างครับ เห็นอาจารย์มีเรื่องเล่าได้ทุกวันนะ เผอิญท่านนี้กำลังจะตั้งใจหาเรื่องมาเล่าลงแฟนเพจนะครับ ก็อยากปรึกษานะครับว่ามายังไงนะ แล้วท่านก็เขียนไว้นิดนึงบอกว่าอ่านหนังสืออย่างเดียวก็อ่านไม่ทันครับ จะขอคำปรึกษาอาจารย์หน่อยครับ โอเค จริงๆผมเคยเล่าให้ท่านฟังแล้วนะครับว่าผมมีแหล่งความรู้จาก 3 แหล่งหลักๆ คือหนังสือนะครับ แล้วก็อันแรกคือหนังสือที่ผมอ่านกันเป็นแบบเป็นอาชีพอยู่แล้วอะจริงๆหนังสือเล่มนึงเนี่ยผมอาจจะมารีวิวหลายรอบก็ได้ หมายถึงไม่ใช่หลายรอบนะ หมายถึงว่าหลายตอนนะเพราะหนังสือมันหนาแล้วมันไม่เรื่องรีวิว แต่ว่าหลายๆเล่มผมก็จะรีวิวในตอนเดียวนะครับ ซึ่งท่านบอกว่าท่านอ่านไม่ทันก็เข้าใจนะครับ อันที่ 2 คือมาจากประสบการณ์นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างตอนที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย วันศุกร์นะผมก็เล่าเรื่องประสบการณ์การเข้าเรียนคอร์ส Harvard นะอย่างเงี้ยผมก็เอามาเล่าได้นะครับ หรือประสบการณ์การสอนออนไลน์ผมเชื่อว่าท่านก็มีประสบการณ์อะไรหลายอย่างไม่งั้นท่านเปิดเพจเรื่องนั้นเนี่ยไม่ได้หรอก ผมเชื่อว่าท่านต้องมีประสบการณ์ก็เล่าได้นะครับ อันที่ 3 คือมันมาจากสิ่งที่ผมสอนอยู่แล้ว อันนี้มันอาจจะ unique นิดนึงเพราะว่าผมเป็นอาจารย์นะครับ ผมก็จะสอน OKR สอน KPI สอน Balance Scorecard สอนอะไรเงี้ย ผมก็สามารถจะดึงเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าได้ แต่ผมให้ข้อคิดเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับคนที่คิดว่าหนังสือเนี่ยมันยาวเกินไป แล้วอ่านแล้วเอามาทำคอนเทนต์ทุกวันไม่ทันเนี่ย ลองพิจารณาบทความ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทความต่างประเทศนะ จริงๆทำไมต้องต่างประเทศทำไมไม่เอาบทความไทยล่ะอาจารย์คนไทยเก่งๆต้องเยอะจริงครับ แต่บทความไทยเนี่ยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เข้าถึงอยู่แล้ว ยิ่งท่านทำเพจเนี่ยท่านไปเอาบทความของคนไทยมา ก็ต้องเรียกว่ามันก็แปลว่าคนอาจจะเห็นไปเยอะแล้วอะท่านเอามาเขียนต่อเอามาวิจารณ์เอามาพูดคุยเนี่ยมันก็จะ เพิ่ม value ได้น้อยสำหรับคนอ่านแล้วนะครับ ผมก็เน้นบอกว่าถ้ามันเป็นบทความต่างประเทศอย่างพอดแคสต์เอาชัดๆเลยนะครับที่ท่านดูเป็นตัวอย่างได้คือของ Mission to the Moon คุณรวิทย์เองก็เอาบทความมาจาก Harvard Business Review เอามาจาก McKinsey Report ซึ่งทุกครั้งที่คุณรวิทย์เอามาเนี่ยก็จะมีการให้เครดิตนะ ดูกันแบบนั้นก็ได้ครับ บทความอ่านวันเดียวจบอยู่แล้วละครับมามันอย่าง Harvard Business Review นะที่ผมอ่านอยู่บ่อยๆนะฮะ ก็ ครึ่งชั่วโมงก็จบแล้ว บทความไม่ได้ยาวไม่ได้เทคนิคอะไรมากๆนะครับ แล้วเราก็มาพูดต่อแล้วก็อ้างอิงด้วยอย่าลืมนะครับ อ้างอิงเพราะไม่ใช่ความคิดเรานะครับนี่เป็นข้อแนะนำสำหรับคำถามแรกนะครับ คำถามที่2นะครับบอกสวัสดีค่ะอาจารย์นพดลเคยส่งข้อความปรึกษาเรื่อง OKR มานะครับ แล้วก็ คราวนี้อยากเขียนมาขอบคุณนะครับ บอกว่ากำลังเรียนปริญญาเอกอยู่แล้วเจอ PhD Blues หนักๆนะครับ พยายามดึงตัวเองกลับมาพอสมควรนะครับ แล้วฟังพอดแคสต์ผมเนี่ยช่วยได้มาก แล้วท่านก็กรุณาเขียนต่อมาอีกนิดนึง บอกว่าฟังถูกอาจจะสงสัยว่าช่วยยังไง ท่านก็บอกว่าไม่ว่าเป็นการรีวิวหนังสือ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์อาจารย์กับแขกรับเชิญ หรือการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ช่วยหนูไว้ค่ะนะครับ เหมือนทำให้เห็นชุดความคิดใหม่ มุมมองใหม่ๆที่ต่างออกไป จึงอยากส่งข้อความมาขอบพระคุณอาจารย์จากใจจริงนะครับ และเป็นกำลังใจให้จัดพอดแคสต์ดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณนะครับอย่างแรกเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะครับ คนที่เรียนปริญญาเอกเนี่ยที่บอก PhD Blues เนี่ยเป็นอาการปกตินะครับ ก็คือมันจะมีความเศร้า มันมีความรู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จะทำไปทำไม มันมีหลายหลากหลายความรู้สึกนะครับ ผมแนะนำ ถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำวิจัย การทำเรื่องของ เรียนปริญญาเอกหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมเพิ่งอัดพอดแคสต์ episode หนึ่งกับท่านอาจารย์สากุลบุญอิตนะครับ ซึ่งตาม plan เนี่ยคือวันพรุ่งนี้ ถ้าท่านฟัง Nopadol's Story Podcast episode นี้วันอาทิตย์นะครับ ตาม plan คือวันจันทร์นะครับ ผมจะเอาไปโพสต์ลงพอดแคสต์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นลองฟัง episode นั้นได้เลย มีคำตอบดีๆ หลายๆคำตอบ ซึ่งผมคิดว่าคนเรียนปริญญาเอก หรืออาจารย์ที่ทำวิจัยอยู่เนี่ยอาจจะสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะเรื่อง emotion ต่างๆ ที่ท่านรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแย่นะครับ อาจารย์สากุลเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านงานวิจัยนะครับอยู่เป็นอาจารย์ประจำอยู่สาขาเดียวกับผมเลยครับ Operation Management ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ อีกท่านหนึ่งเขียนมาบอก ซื้อหนังสือความลับของการวัดผลต้องเล่าให้ฟังหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มแรกที่ผมเขียนเป็น Pocket Book นะครับ บอกปกสวยมาก บอกว่าสวยแล้วเปิดเข้าไปยังกับงานศิลป์ชัดๆ ชอบมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านบอกยังไม่ได้อ่านเพราะคิวหนังสือเล่มอื่นอยู่ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วจะลัดคิวหนังสืออาจารย์มาก่อนเลยครับนะขอบคุณสิ่งที่อาจารย์ให้กับสังคมนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ท่านชอบหนังสือนะครับ ถึงแม้ว่าท่านยังไม่ได้อ่านเลย แต่บอกว่าชอบดีไซน์นะครับ แล้วก็ให้เครดิตคุณเซ่นะครับ ซึ่งก็ดีไซน์หนังสือเล่มนี้ไว้สวยงามนะครับ ขอบคุณทั้ง ผู้อ่านทางท่านที่ feedback มาและขอบคุณคุณเซ่ด้วยนะครับที่ช่วยดีไซน์หนังสือให้นะ ท่านนี้บอกว่าขอบคุณสวัสดีครับขอบคุณมากที่แชร์พอดแคสต์ครับฟังแล้วชอบมากเลยนะครับ ผมพยายามหาเรื่องที่คลิปที่พูดถึง how to say no to your boss ครับหาไม่เจอนะครับจะหายังไงแล้วสักพักหนึ่งท่านบอกเจอแล้วครับนะ ลองพิมพ์ keyword ปฏิเสธเจอเลย episode 522อ่ะขออนุญาตเล่าให้ฟังสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเราจะปฏิเสธหัวหน้าเราเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย episode 522นะครับท่านนี้ถามมาผมยังไม่ทันตอบแต่ท่าน search คำว่าปฏิเสธแล้วท่านเจอ นะครับ522นะฮะ อีกท่านหนึ่งเขียนมาบอกว่าขอคำแนะนำนะครับ OKR มี 2 ข้อคือเรื่องวิ่งกับอ่านหนังสือนะครับทำ4เดือนแล้วมีข้อสังเกตว่าถ้าเดือนไหนวิ่งถึงเป้าเดือนนั้นจะอ่านหนังสือไม่ถึงเป้าเดือนไหนอ่านหนังสือได้ถึงเป้าวิ่งก็ไม่ถึงเป้าทำไงดีคะกะวิ่งเดือนละ50กิโลแล้วก็อ่านหนังสือเดือนละ3เล่มนะครับขอบคุณมากนะคะชอบพอดแคสต์อาจารย์มากครับฟังทุกตอนเลย ไม่ต้องทำอะไรครับ <laughs> สำหรับผมไม่ต้องทำอะไรครับก็ทำต่อไปครับ ผมบอกท่านไปแล้วนะครับตอบส่วนตัวไปแล้วแต่ขออนุญาตมาแชร์ด้วยว่าจริงๆ OKR ไม่จำเป็นต้องถึงทั้งคู่นะฮะ OKR มันตั้งเพื่อเราทำให้เราอยากที่จะได้อะ มันเหมือนเราอยากจะวิ่ง50กิโลเมตรเราอยากจะอ่านหนังสือให้ได้เท่านี้อะถ้าวันไหนวิ่งมันไม่ถึง50ก็เดือนหน้าก็วิ่งให้ถึงก็พยายามหน่อยนะครับ มันอาจจะไม่ถึงก็ได้แต่ว่ายิ่งได้วิ่งเราก็ยิ่งมีความสุขอารมณ์แบบนั้นอ่านหนังสือเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดท่านรู้สึกว่าวิ่งถึงแล้วท่านอยากจะอ่านหนังสือมากขึ้นก็ให้เวลากับมันมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับแต่อย่าไปซีเรียสถึงขนาดว่ามันต้องเต็มทั้ง2อันไม่จำเป็นนะครับ OKR ตั้งมาเพื่อให้เราได้ทำ ไม่ได้ตั้งมาเพื่อที่จะทำให้มันถึง 100% นะครับ ก็มีคำถามประมาณนี้สำหรับสัปดาห์นี้ถ้าผมข้ามคำถามใครท่านใดไปก็ต้องขออภัยนะครับมีหลายคำถามที่ไม่ได้เอามาออกเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับก็ อย่างที่เรียนนะครับผม อาจจะคัดเลือกคำถามที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆด้วยนะครับแล้วไม่เซนซิทีฟกับตัวท่านเองนะครับแล้วก็โดยหลักการผมก็คือจะไม่บอกชื่อแล้วไม่บอกหน่วยงานไม่บอกอะไรต่างๆนะครับจะเป็นเฉพาะบริบทหรือ context เท่านั้นนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่ สบายใจนะครับจะได้ไม่แบบกังวลว่าแบบเดี๋ยวหัวหน้ารู้เดี๋ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อก็หวังว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งตอนที่เป็นประโยชน์นะครับนะสำหรับวันอาทิตย์นะครับซึ่งผมว่าก็สำหรับทุกท่านก็น่าจะเป็นวันพักผ่อนนะ สำหรับโควิดก็ดูทิศทางใน แง่ของเรื่องของ การติดเชื้อก็ดูจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามองในภาพใหญ่ของโลกก็ยังต้องรัดกุมนะคือประเทศเราดีเนี่ยแต่ถ้าประเทศอื่นยังไม่ดีเนี่ยเราก็ยังเปิดประเทศยากครับเพราะว่าถ้าเปิดประเทศมา เราก็จะมีคนติดเชื้อเข้ามาในประเทศเราเยอะแยะมากมายนะฮะเมื่อเราจะเปิดประเทศยาก ผมคิดว่า part สำคัญ ซึ่งรัฐบาลก็คงต้องเอาใจใส่มากขึ้นเรื่องเศรษฐกิจ ปากท้องของประชาชนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ลำบากกันเยอะแยะมากมายนะครับ การคลายล็อกก็ต้องระวังในเรื่องของการติดเชื้อ เพราะว่ามันมีเวฟ2ได้ตลอดเวลานะครับ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ